สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวและประวัติของราชินีหมอลำอย่างคุณบานเย็นรากแก่น ตามประวัติคุณบานเย็นมีชื่อจริงตอนแรกเกิดว่านิตยารากแก่น ต่อมาก็ได้เปลี่ยนมาใช้ชื่อบานเย็นจนถึงปัจจุบัน มีชื่อเล่นว่านิด เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ปัจจุบันอายุได้ เจ็ดสิบสาม ปี เกิดที่บ้านกุดกลอย ตำบลโนนสว่าง อำเภอตระการพืชผล ซึ่งปัจจุบันคืออำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี พ่อชื่อสุดตาแม่ชื่อนางเหมยรากแก่น เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนบ้านท่าวังหิน จังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาก็ได้รับการฝึกฝนการร้องหมอลำ การร่ายรำศิลปะพื้นบ้าน จากคุณป้าหนูเวียง แก้วประเสริฐ หมอลำกลอนชื่อดังของจังหวัดอุบล ซึ่งคุณบานเย็นในวัยเด็กก็ตั้งใจฝึกฝนอย่างเต็มที่ บวกกับเธอเป็นคนที่มีพรสวรรค์ทางการร้องลำกลอน การร่ายรำจนกระทั่งเธออายุได้ สิบสี่ ปี เธอก็ได้ออกแสดงหน้าเวทีวงหมอลำครั้งแรก ด้วยน้ำเสียงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว น้ำเสียงมีเสน่ห์ ซึ่งคุณบานเย็นในวัยสาวน้อยยังมีรูปร่างหน้าตาที่สวย น่ารัก แล้วเธอก็มีลีลาการร่ายรำที่สวยงามอ่อนช้อย ทำให้ทองคำเพ็งดี พระเอกหมอลำชื่อดังของคณะรังสิมัน ก็ได้มาชักชวนให้เธอมาเป็นนางเอกของคณะ ซึ่งในตอนนั้นคณะหมอลำรังสิมันก็ได้อยู่ในสังกัดของนายเทพบุตรสติรอดชมพู ซึ่งต่อมาก็คือคู่ชีวิตของคุณบานเย็น ทางด้านคุณบานเย็น เธอก็ได้อยู่กับคณะหมอลำรังสิมันประมาณสี่ปี ตอนที่อยู่ใหม่ๆอายุ สิบสี่ พอเธออายุได้ สิบแปด ปี เธอก็ได้ออกมาตั้งคณะหมอลำเป็นของตัวเอง จากการสนับสนุนของนายเทพบุตร หลังจากนั้นคุณบานเย็นเธอก็ได้ผลิตผลงานเพลงในแนวหมอลำออกมาอย่างต่อเนื่อง ผลงานเพลงของเธอได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งในตอนนี้เอง งานต่างๆก็หลั่งไหลเข้ามาหาคุณบานเย็นอย่างมากมาย งานแสดงหมอลำ ผลงานออกเทป ออกแผ่นเสียง โดยเฉพาะงานแสดงดนตรีที่มีงานข้ามปีกันเลยทีเดียว นอกจากรับงานร้องเพลงในประเทศแล้ว คุณบานเย็นเธอก็ยังมีคิวการแสดงดนตรีที่ต่างประเทศอีกหลายประเทศ เช่น ประเทศฝรั่งเศส ประเทศออสเตรเลียเป็นต้น คุณบานเย็นมีผลงานเพลงที่โด่งดังมากมาย เช่นเพลงหงคืนรัง เพลงบ่ลืมสัญญาเดือนสาม เพลงลำเพลินเจริญจิตเป็นต้น จึงทำให้คุณบานเย็นในตอนนั้นเธอมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เนื่องจากคุณบานเย็นได้ประยุกต์การแต่งตัวและการโชว์อย่างอลังการงานสร้าง ในเวลาต่อมาคุณบานเย็นเธอก็ได้รับการยกย่องให้เป็นราชินีลูกทุ่งหมอลำประยุกต์ ผลงานเพลงที่คุณบานเย็นร้องจะมีทุกแนว ไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่ง เพลงหมอลำ เพลงลำเพลิน และลำเรื่องต่อกลอนเป็นต้น แล้วก็ยังเคยได้บันทึกเสียงร่วมกับคุณปริศนาวงศ์สิริ นางเอกนักร้องอีกด้วย คุณบานเย็นมีผลงานด้านการแสดงภาพยนตร์ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็คือเรื่องแผ่นดินแม่ของคุณชรินทร์นันทนาคร แสดงร่วมกับคุณสมบัติเมธานี และคุณเพชรราชวราช สำหรับชีวิตครอบครัวคุณบานเย็นได้สมรสกับนายเทพบุตรสติรอดชมพู ปัจจุบันนายเทพบุตรเสียชีวิตแล้ว ทั้งคู่อยู่กินด้วยกันระยะหนึ่งแล้วก็มีลูกด้วยกันทั้งหมดสามคน เป็นหญิงสองคน ชายหนึ่งคน ต่อมาทั้งคู่ก็ได้เลิกลากันไป ส่วนลูกๆก็อยู่กับนายเทพบุตรสติรอดชมพู ซึ่งลูกของคุณบานเย็นก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิง ก็คือแคนดี้รากแก่นกับโทนี่รากแก่น คุณบานเย็นรากแก่นได้รับการแต่งตั้งเป็นศิลปินแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาขาศิลปการแสดงประเภทหมอลำ ปัจจุบันถึงแม้ว่าอายุจะเยอะ แต่คุณบานเย็นก็ยังคงอยู่ในวงการเหมือนเดิม แต่เป็นการฝึกสอนคนรุ่นใหม่ที่สนใจในศิลปะทางด้านภาคอีสาน สำหรับสุขภาพก็ยังคงแข็งแรงดี ชีวิตความเป็นอยู่ก็สุขสบายดีไม่ได้เดือดร้อนอะไร